มันก็มีเบอร์สิบหกแล้วก็สิบหกอ้วนอีกนะ มีเบอร์สิบแปดด้วยนะคะ เบอร์สิบแปดถ้าใครชอบ อความละเอียดแต่ว่า ไม่ถนัดกับเบอร์ที่มันเล็กๆเนาะอย่างสิบหก สิบหกอ้วนนะคะ เบอร์สิบแปดเนี่ยเอามาถักแล้วได้งานละเอียดเนี่ย มีอยู่สีหนึ่ง ชอบมากเลยนะคะ สี เหลืองทองเข้ม ชอบมากเลย ที่ไหนแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ อันนี้นะคะเหลืองทองเข้มสิบแปด โอ้โห โอ้โหเงามากนะ สวยมากเลยนะสีนี้ เนาะเหลืองทองเข้มนะคะเบอร์สิบแปด ไหมคุณภาพดีนะคะ ขนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย นะ ไม่ขึ้นขนนะ ไม่ขึ้นขนอยู่แล้วเนาะ ไหมดีนะคะเรียบ ถักง่ายด้วย อันนี้เอามาผสมกับซัมเมอร์ผสมดิ้นตาแมวเบอร์สิบหกนะคะ ถักคู่กัน